เพราะอะไร อ้าว มึงอ่ะ มึงตัวตั้งตัวตีเลยเนี่ย เออ อีเปิดไพ่เนี่ยตัวตั้งตัวตี เออ ตัวตั้งตัวตีมึงยุให้เขา เออ ทำนั่นทำนี่ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ เอ้า อีนี่แม่ง กูก็เล่นใหญ่ อีดักดำเสือกเล่นใหญ่ ดักดำเสือกเล่นใหญ่ กูด่าไปเลย แม่งกูนี่กรรมล้วนๆ ปากกูทั้งนั้นไปด่า ไปด่าคนอยู่ในครอบครัวเขา ด่าสารพัดสารเพ กูด่ายังไงก็ได้ให้ ให้ เอฟ ซี ฟัง พ่อพระเอกกับนางเอกสะใจ สุดท้าย สุดท้ายกูโดนขุด กูโดนขุดประวัติ กูโดนขุดประวัติชิบหายใบป่วง กูไปเต้นอาราบิกอยู่แถว พัทยา แม่ง กูโดนขุดไปเยอะ โอ้โห แม่ง นี่แหละผมจะบอกให้ พอโดนขุดไป เออ มีหมายกี่หมายล่ะ เออ เขาไปตาม เขาไปตาม ไปตามถึงที่นะ สุดท้าย สุดท้ายอีดักดำ มึงเล่นใหญ่ มึงเล่นใหญ่คิดว่า คิดว่าผู้รู้ทางกฎหมายทีม ทีมของมึงอ่ะ ที่คุยกันไว้ เขาจะทำตามสัญญา เขาจะทำตามสัญญา แต่ปรากฏว่าพออีดักดำมัน มันเป็นไปนอนเล่นอยู่ที่ต่างประเทศน่ะ เออ ไป ไปไหนนะ ไปฮ่องกงบอก แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เกิด เฮ้ย ไม่มีใครมาเยี่ยมกูเลยว่ะ เออ เห็นแค่มาเยี่ยมออนไลน์ เยี่ยม เยี่ยมผ่านออนไลน์แค่คนเดียวเอง เออ เฮ้ย ไม่ ไม่มีใครมาประกันตัว เฮ้ย ไม่มีใครพูดถึงกูเลย เออ มันเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่ากูเล่นใหญ่อยู่คนเดียว แล้วพวกมึงก็เสพสุข เสพ เสพสุขกับยอดวิวที่กูปั่นขึ้นมา พวกมึงไม่เคยช่วยกูเลย มันคือความน้อยเนื้อต่ำใจของอีดักดำ นี่เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ แต่ดักดำดูนะครับ ดู ดูว่า ผมบอกได้เลยว่าอีนี้มันก็ดิ้น อีนี้มันก็จะดิ้นจนเฮือกสุดท้ายนั่นแหละ ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้อีเนี่ย เออ ดู ดู ดูเครื่ององค์ อะไรการแต่งองค์ทรงเครื่องแต่ก่อนก็มีสร้อยนะ แต่ก่อนมีสร้อย มีแหวน มีนู่นมีนี่ มันหายไปไหนหมดวะ หรือ หรือพลังงาน พลังงานมวลสารแรงดึงดูด มันกลับไปที่เดิม ไปที่ร้าน ร้านทองเหมือนเดิม ทีนี้ รอดูครับ ดูยูนิฟอร์ม เราเห็นได้เลยว่า เฮ้ย มึงแต่งตัวแค่เนี้ย เออ อยู่ในสถานการณ์ตกอับหลังชนฝาแล้ว ไม่มีใครช่วยมึงเลย สุดท้ายคนที่เขา เขาที่อยู่ไปในทีมมึง เขาเตะมึงออก แล้วเขาก็ เขาก็ถอยห่าง คนที่รับกรรมเน็ตเน็ตคืออะไร คนที่รับกรรมเน็ตเน็ตก็คืออีดักดำ มึง มึงต้องรับ รับกรรมเน็ตเน็ต มันก็ออกมาทวงถามสิครับ อีดักดำมันก็ต้องออกมาทวงถามนะ พวกมึงอายุกู เออ พวกมึงอายุกู แล้วพวกนี้ก็จะบอกว่า เอ้า ใครบอกให้มึงทำ <laughs> ไอ้บอยมึงทำเอ้ามึงพูดอย่างนี้ก็กวนตีนสิใช่ไหมล่ะกูก็บอกว่าพวกมึงอายุกูเออมึงบอกว่าไงจะมีจะมีคนผู้รู้กฎหมายช่วยมึงอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปเลยไม่ต้องสนใจเราขาใหญ่เราเราเส้นใหญ่เออเราเส้นใหญ่เออเรามีนงมีนายโน่นนั่นนี่ใช่ไหมล่ะเออพวกมึงอายุกูเออแต่พวกกูโดนอ่ะไม่มีใครช่วยกูเลยเออพอกูถามหน่อยเออใครจะช่วยกูวะมึงก็ตอบมาแบบกวนตีนเลยทางใครทางมันเอาหามึงเลยแล้วทีนี้มันจะไม่โมโหได้ยังไง แล้วทีนี้มันจะไม่โมโหเลยพวกมึงนี่นะพวกมึงนี่คือแผนมันยังไม่ประสบความสำเร็จแผนมันยังไม่ประสบความแผนจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อสร้างพญานาคจบสร้างพญานาคเสร็จปั๊บเนี่ยนั่นคือแผนมันสำเร็จคือกินยาวคือกินยาวเลยผมจะบอกให้คือกินยาวนี่นี่ถ้าเกิดว่าสร้างพญานาคเสร็จโอ้โหมหกรรมพิธีต่างๆมันจะเกิดขึ้นทันทีแล้วจะส่งผลว่าเฮ้ยนี่ไงตามที่ตามที่เขาทำนายไว้เออคนที่เขามีบุญบารมีเท่านั้นที่จะสร้างพญานาคองค์นี้เสร็จแต่เมื่อสร้างไม่เสร็จ เอฟ ซี เขาก็มองดูสถานการณ์แล้วมึงไม่มีบุญบารมีพอมึงไม่มีบุญบารมีพอเขาก็เปิดอาลาดครับผมแล้วทีนี้ไอ้มันยังไม่จบเท่านั้นมันยังไม่จบตอนนั้นนี่มันแค่จุดเริ่มต้นนี่มันแค่จุดเริ่มต้นในการที่จะรอดูนะครับรอดูอะไรรอดูพวกนี้จะแฉกระบวนการกันเองแล้วกูจะสะใจมันยอมกันไม่ได้มันยอมกันไม่ได้มึงยุกูไงมึงยุกูให้กูให้กูออกมาด่าคนอยู่ในครอบครัวนะแต่ไงเออด่าคนนั้นด่าคนนี้ใครใครแม้กระทั่งออกมาผุดเรื่องพวกนี้นะกูด่าแหลกมันเลยทำมันเลยทำช่อง YouTube แบบว่าเพื่อที่จะถล่มแต่สุดท้ายแล้วครับเออหนังไม่ได้กินครับเอากระดูกมาห้อยคอเล่นครับเออ <laughs> ผมบอกผมบอกเลยนะดากดำเนี่ยมันไม่ต่างอะไรมันไม่ต่างอะไรกับควายมันไม่ต่างอะไรกับควายที่เขาใช้เชือกสนตะเขาแล้วก็ดึงไปซ้ายดึงไปขวามึงก็ไม่ต่างอะไรกับควายหรอกดากดำเออมึงอะมีแต่เขาจะซื้อของฝากส่งไปให้อ่ะส่งหญ้าไปให้มึงแดกอ่ะอาหารแห้งอ่ะเออเพราะอะไรมึงมึงยังไม่รู้ตัวเองว่ามึงโง่ขนาดไหนแต่มึงโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลได้เรื่อยมึงสร้างเรื่องสร้างคอนเทนต์มีคนเขียนบทให้มึงมึงก็เอามาเล่ามึงไม่ได้ฉลาดที่หาอะไรหรอกเออมึงไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเลยมึงมีแต่คดีติดตัวนะมีแต่คดีติดตัวแล้วมึงมึงมาอวดอ้วว่าตัวเองเก่งตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้เออใครจะมาท้าทายมึงมึงแค่เอ่ยชื่อว่าเป็นเป็นมาดามมาดามคนเขาก็จะเชื่อเหรอกูไม่ได้เชื่อนะยังไม่ได้เชื่อ ใช่ไหมล่ะ เออ คนที่เขารวย คนที่เขารวยเขาไม่ได้ออกมาทำคอนเทนต์ เอ่อ ด่าคนนั้นด่าคนนี้หรอก เขา เขาเป็นผู้ดีมากกว่านั้นอีก เขาเป็นผู้ดีมากกว่านั้น มึง มึงอย่าไปเอาใช้คำว่ามาดาม มาดาม โอ้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ยเขาก็ไม่เชื่อกันทั้งโลกแล้ว เออ มึงออกมาพูดด่าคนนั้นด่าคนนี้แหม มาดามบ้าอะไรมาเต้นแอโรบิก โชว์กล้ามตูดอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครเชื่อหรอก แต่เขารอดูไง รอดูเมื่อไหร่อ่ะ มึงจะเลิก เลิกแดกหญ้า แต่ตอนนี้มึงก็กินหญ้าไปก่อนแล้วกัน เออ มึง มึงก็กินหญ้าไปก่อน แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผมจะบอกให้นะ มหกรรมรอดูนะครับ ไอ้พวก ไอ้พวกโกหกหน้าตาย มัน มันจะออกมาทะเลาะกันให้ดู เออ ไอ้โกหกหน้าตายนะ ถ้ามันมีคอนเทนต์แบบเนี้ย มันยิ่งชอบ อีกฝั่งนึงมันยิ่งชอบเลยนะ เออ ยิ่งชอบ เฮ้ย แหม ออกมาอย่างเงี้ย แต่ แต่มึงชอบก็จริงอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าแชทหลุดออกมา ถ้าแชทหลุดออกมา ถ้าคลิปเสียงหลุดออกมา นี่แหละผมจะบอกให้กระบวนการพวกนี้มันเป็น มันเป็นกลุ่มเป็นก๊วนจริงๆ เออ แล้วทำไม ทำไมหลายๆตัวที่เป็นตัวดังๆ เด่นๆถอยออกหมด เพราะอะไร เพราะวันหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ย ถ้ากูโดนแฉขึ้นมานะ กูอยู่ในแก๊งก๊วนนั่นนะ เฮ้ย กูไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งนะ ไม่ยุ่งนะ ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ กกอกนะ ไม่เอาแล้วนะ ผมไม่ยุ่งนะ ไม่ใช่ไม่ยุ่ง แต่ตอนนี้ต้องถอยห่างก่อน สัก สองสาม เดือนต้องถอยห่างก่อน ดูทีท่าดูอาการว่าใครจะแฉใคร แล้วกูอยู่ในนั้นด้วย เออ กูจะโดนลากแหไปด้วย แล้วกูจะเสียภาพพจน์ไง กูต้องถอย ต้องถอยก่อน เออ <chuckles> <chuckles> นี่หลายๆช็อตนะ ช็อต ช็อตที่กินเลี้ยงอย่าลืม อย่าลืมใครนะ ว้าย มาดามมา เฮ้ย เอ้ย มาดามมาว่ะ มาดามมาร่วมงานเดี๋ยวไปรับก่อนนะ ใคร กูรอ รอดูคำพวกเนี้ย เออ ที่ใครรู้จัก รู้จักอีมาดามเนี่ย เออ รู้จักดีนะ เตรียมตัวนะทุกท่าน เตรียมตัว เตรียมตัว before after ให้เห็นว่า คนพวกนี้แหละ มันรู้เห็นเป็นใจอะไร รู้จักอีมาดาม แต่ว่าอีมาดาม อีมาดามไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่มีใครไปเยี่ยมมันเลย นี่แหละ มันก็จะบอกว่าพวกมึงอายุกู อยู่ดีๆกูก็เป็นมาดาม เออ ยุกู ให้กูด่าคนนั้นด่าคนนี้ พอกูดังมา พอกูดังอยู่ในโลกออนไลน์ พวกมึงก็มาเกาะกระแสกูดัง พอกู พอกูเข้า เข้าไปอยู่ในต่างประเทศปั๊บ อ้าว กูไปเที่ยวต่างประเทศปั๊บ ไม่มีใครไปเยี่ยมกูเลย ไม่มีใครหาเงินไปประกันตัวกูเลย เออ มีแต่กู กูเนี่ยหัวซุกหัวซนไปหาเงินมาประกันตัว เออ ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วที่สำคัญคืออะไร คนที่เขาวาง คนที่เขาวางหมากวางเกมมาเฮ้ย สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พญานาคมันน่าจะสร้างไม่เสร็จว่ะ พญานาคมันน่าจะสร้างไม่เสร็จ สุดท้ายเฮ้ยเราถอยดีกว่า แม้แต่พระก็ต้องถอย แม้แต่คนที่ เออ แม้แต่คนที่เรียกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย เออ ผู้รู้ต่างๆในเรื่องไสยศาสตร์นี่ถอยกันหมด ถอย ไม่ว่าฤาษีฤาษีไม่ว่าพระอะไร ถอยหมด เพราะอะไร มันไม่ใช่นี่ เออ มันไม่ใช่ มัน มันสร้างไม่เสร็จนี่ ถ้ามีลู่ทางว่าจะสร้างเสร็จนะ ผมบอกได้เลยว่า คนพวกนี้เขายังแน่นเปี้ย ใช่ไหมล่ะ ใครก็ตามที่ออกมาแฉเรื่องนี้เห็นไหม ขนาดพระออกมาพูดนะ พระยังโดนเลยนะ พระออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ โอ้โห พวกมันยังออกมาด่า ออกมาด่าพระกันชิบหายเลยนะ เออ นี่ผมบอกเลยว่า มันคือ เขาสร้างเนี่ย เขาสร้างมันไม่ใช่ประโยชน์ส่วนรวม เขาสร้างเพื่อประโยชน์ส่วนตน ไม่งั้นมันจะออกมาด่าทำไมใครที่มาพูดถึงเรื่องการสร้างพญานาค ใครที่มาพูดถึงว่าทำให้ ทำให้การสร้างเนี่ย มันดูแบบมีคนไปตรวจสอบโน่นนี่ มันจะ มันจะด่าชิบหายไปป่วงแล้วมันไม่เอาแล้ว แม้แต่พระ แม้แต่พระนะ พระที่เขาเคยไปหาทุกวี่ทุกวัน มีปัญหาอะไรเคยโทรหาตลอดตลอด ทุกวันนี้ก็เป็น เป็นแค่ตัวเรา เป็นแค่เขาเรียกว่าอะไร ตัวเดินเรื่อง เดินเรื่องให้เขา ให้เขาสร้างพญานาคให้เสร็จแค่นั้นเอง เออ นั่นแหละ แต่ถ้าสร้างเสร็จ สร้างเสร็จนะ ถ้าสร้างเสร็จมันก็ได้กันทั่วหน้า ทุกท่าน ถ้าพญานาคสร้างเสร็จ เขาก็จะได้กันทั่วหน้า พระก็จะได้หน้าไป เออ คนนั้นคนนี้ก็จะบอกว่า โอ้ย เห็นไหม บอกแล้วว่าจะต้องสร้าง สร้างแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองโน่นนั่นนี่ ใช่ไหมล่ะ เอฟ ทรง เอฟ ซี ยูทูบยูทูบเบอร์ เขาก็จะมาฟ้อนรำโน่นนั่นนี่ มหกรรม มหกรรมเกี่ยวกับความเชื่อก็จะมา ตู้เปิดรับบริจาคก็จะมา อ้าว เดี๋ยวคนไปเพ่งเล็ง ใครมาเพ่งเล็งเรื่องการเปิดรับบริจาค มึงโดน มึงโดน เดี๋ยวมึงโดน โดนเอาทัวร์ไปถล่ม มึงต้องเงียบ เออ นี่เขาเรียกว่าแก๊ง